โอ้โหผมเจออะไรเนี่ยคุณสมองหรือซองขนมโอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย ผมว่านะ การจะบูลลี่คนให้เจ็บปวดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่คนนี้เก่ง แค่ตั้งชื่อก็ฮาแล้วนะครับสมองหรือซองขนม อะไรเนี่ยกินเลยเหรอ โอเคมา โอเคนะต้องตั้งใจเล่นซะหน่อยนะ ผมไม่อยากโดนเขาบูลลี่นะครับ โห โอเคมาปิด ทำท่าจะเรือมาลุกตรงกลางนะ ลักษณะนี้ เฮ้ย what ต้องใช้คำว่า what เลยนะครับ what สมองหรือซองขนมมันแปลว่าอะไรแปลว่าต้องไม่มีใช่ไหมต้องไม่มีสมองใช่ไหม โอ้ ดีฟจริงๆ โอเคผมว่าตั้งโคนแน่นหนาเลยนะครับเพราะว่า เรือจะมากดผมแบบเต็มคาราเบลนะครับผมดูออกนะครับ โอเค นี่ครับตั้งเกาะกายสิทธิ์ไว้เลยนะครับ <laughs> แทงสวนนะครับ หลบนะครับ About this คน โอเค เม็ดแล้วกัน เม็ดยังไม่ขึ้นนะครับ อันนี้จะออกถูกไหม แต่เขาเอาออกนี่ได้เนาะ มันก็เป็นดาบสองคมนะครับ งั้นไม่ต้องบล็อกไปก็มาออกอยู่ดี เคส เอชนะไงเนี่ย ไป โอ้อ๋อจะแทงโคนผมตาย โอเคนะ โอเค คนมาขึ้นไปต่อไหม จริงๆก็ไม่อยากต่อนะแต่ว่าเพื่อความ คือถ้าเกิดว่าเราออกริมอะเวลาโดนไล่มันเสียหลักเนี่ยแล้วเม็ดมันขึ้นยาก หลักเราคืออยากเอาเม็ดขึ้นแต่ว่าโคนเราก็ไม่อยากตาย นี่ไง เรือออกนี่ should be มาขึ้นไม่ได้เรือออก should be very good โอ้โห อะไรอ่ะขายเม็ดเหรอเพื่อที่จะออกตัวใช่ไหมม้าด้านหลังขาดนะครับ ก็ไม่ยากนะ ขาดก็หลบนะครับ ขาดก็หลบไป ขึ้นมาใหม่ โอเคไม่กินไปริมนะครับ เม็ดแทงโคนไหม เขาจะกินเรามากินสองทีหลังได้เนาะ ผมว่า not that bad ทุกคนอาจจะงงว่าไอเดียผมนะว่าทำอะไรใช่ไหม จริงมีไอเดียที่ชัดเจนอยู่นะครับ โอเค ก็จะปาโคนเข้ามา บัต คือผมจะเอาออกริมทางเนี้ยออกมาทางริมเนี้ยแล้วค่อยๆโอบเข้าไปตีนะครับแบบว่าชนะแบบง่ายๆนะครับ แต่ตรงนี้ก็ปิดให้หมดนะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะโคนตัวนี้จะไหลเข้ามาผมว่าไม่มีความหมายแล้วเดี๋ยวผมจะโคนขึ้นไปต่อแล้ว ถ้าเผื่ออนาคตกินได้ด้วยเราก็มันอาจจะฟรีได้แต่ผมไม่อยากให้โคนตัวนี้ใช้งานได้เลยจะต้องมาขึ้นไปบล็อกก่อน ต้องดูอีกที พอโคนไปจับนี่โคนไปผูกเม็ดได้สบายแล้ว เพื่อให้แบบว่ามันชนะได้แบบ smooth win นะครับแบบชนะแบบ ไม่มีแบบข้อโต้แย้งแล้วก็ไม่ต้องโดนสูบนะครับชนะง่ายๆ ซองขนมนี่มันต้องเป็นมันจะต้องกลวงๆใช่ไหมมีลมเยอะใช่ไหมมันจะต้องแบบว่าเพราะว่าซองขนมประเทศไทยอ่ะมันจะไม่แน่นไงอ๋อ <laughs> ใช่ไหม ก็แบบอารมณ์แบบกลวงๆใช่ไหม ครับผมซองขนมตั้งใจคิดนะเราก็ต้องเป็นเด็กยุคแบบผมนะ เด็กยุค90นะ อะไร โอเค มาออกนะครับ โอ้เขาควรแซกเลยนะครับ คงทนไม่ไหวนะครับแบบเข้าไม่ได้สักทีนะแล้วเรือแซกแน่เลย เอ้าไม่ได้เดาเรือไม่ได้นึกว่าจะเส้นเรือนะครับ โอ้เราเดาผิดแล้วเนี่ยไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรชิวๆเราผูกไว้นะครับ ถ้าไม่เส้นเราก็ไม่ให้เส้นแล้ว this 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 แค่นี้คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ครับเพราะว่าหมากเขาค่อนข้างที่จะติดนะครับแล้วก็ ไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้นะโอกาสแพ้ก็สูงมากนะครับ เขาก็เลยยอมแพ้นะมาดูกันหน่อยว่าเรตติ้งเราจะขึ้นมาอยู่อันดับเท่าไหร่เรา1613ใช่ไหม จากตอนแรกเราอยู่อันดับ7ถ้า1613จริงแสดงว่าตอนนี้ผมอยู่อันดับ6แล้วนะ ไต่ขึ้นมาแล้วโอเค อันดับ5นี่น่าจะไต่ไม่ยากแต่อันดับ4นี่ผมเหนื่อยเลย โอ้โหเรตติ้งเขาเยอะอะแล้วเขาน่าจะไม่เล่นแต่พอสุ่มกดสุ่มก็ไม่เจอนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะครับทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube ส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนเนี่ยเป็นคลิปดูย้อนหลังนะใน Facebook กลุ่มปิด มีม้าขวาสู้ทุกลูกม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีเม็ดซ้ายนะครับก็มาสมัครเรียนกันได้ ของลูกสากลก็มีเป็นคลิปดูย้อนหลังตอนนี้มี E4 D4 แล้วตอนนี้กำลังเปิดเรียนสดนะซึ่งนะเขาคงมีย้อนหลังอะเป็นลอนดอนนะครับเป็นวิธีการเล่นลอนดอนแล้วตอนนี้เน้นเป็นที่หมากขาวก่อนนะครับ การเรียนสดก็มี เขาก็จะมีทำหมากดำออกมาแต่ตอนนี้ทำหมากขาวก่อนโอเคครับสวัสดีครับ